อันดับโลกแปลกๆในไทย หนึ่ง ประเทศที่คนมีชื่อเล่นมากที่สุดในโลก คนไทยแทบทุกคนมีชื่อเล่นตั้งแต่เกิด ใช้แทนชื่อจริงทั้งชีวิต ทั้งโอวัลติน กอไผ่ สไปเดอร์แมน ต่างชาติงงกันหมดว่านี่ชื่อเล่นหรือชื่ออาหาร สอง ประเทศที่ใช้โซเชียลมากสุดอันดับต้นๆของโลก ไทยติดท็อป สิบ ประเทศที่ใช้โซเชียลเยอะที่สุด เฉลี่ยวันละเกือบ สี่ ชั่วโมง สาม ประเทศที่มีชื่อสถานที่ยาวที่สุดในโลก กรุงเทพมหานคร ยาวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอักษร ติดกินเนสบุ๊กแบบจุกๆ ลองท่องให้จบในลมหายใจเดียว ถ้าไหวถือว่าเทพ สี่ กินเผ็ดติดอันดับโลก อาหารไทยขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดร้อนแบบจัดจ้าน บางร้านใส่พริก สามสิบ เม็ด ยังบอกว่าพอเผ็ดเผ็ด ต่างชาติสั่งเผ็ดน้อยยังน้ำตาไหลเหงื่อท่วมโต๊ะ ห้า ประเทศที่เชื่อเรื่องผีมากที่สุดในโลก มีทั้งบ้านผีสิง ศาลพระภูมิ รายการผีทุกคืนวันศุกร์ และเรื่องเล่าขนหัวลุกที่ทุกคนต้องเคยฟัง ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้เราด้วย